สวัสดีค่ะ วิธีตรวจสิทธิ์ หก ขั้นตอนดิจิทัลวอลเล็ตเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท บนแอปพลิเคชันทางรัฐ เช็คเลยกดตรงไหนแล้วทำอย่างไรบ้าง วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ดี จี เอ Thailand เผยแพร่ข้อมูลระบุว่าขั้นตอนตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์โครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยจะประกาศผลการรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้ที่ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตแอปทางรัฐ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐ ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ สอง ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน ให้ท่านกดยืนยันข้อมูล สาม กรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี สี่ กรอกรหัส โอ ที พี และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ ห้า จากนั้นกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล หก ระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของท่านอยู่ในขั้นตอนใด หากอยู่ในขั้นตอนที่ สาม คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ สี่ คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ ห้า คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ทั้งนี้สามารถตรวจสอบผลการรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ